สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักมีใครถูกไหมครับแตกนะครับผม แตก60 61 31นะครับ แตกนะครับ ประจำวันที่9เมษายนนะครับ ตามต่อนะครับตามต่อครับต่อครับ ตามต่อนะครับวันที่10นะครับ10เมษายน2562นะครับแนวทางหวยฮานอยครับ3นอยครับ พิเศษปกติ VIP นะครับ เด่นก็คือผมให้มาเด่น0กับ7นะครับ0ก็ประกอบไปด้วยนะครับ01 03 02 04 05 06 07แล้วก็09นะครับ ส่วน7นี่ก็ให้ประกอบไปด้วย70 72 73 76 79นะครับผม กันนะครับผมมีชุดกันมาให้ก็2นะครับ20 21 23 26 27แล้วก็29นะครับผม3ตัว ผมก็มาให้นะครับ072 270แล้วก็273นะครับ เอาละครับมีใครถูกบ้างก็คอมเมนต์ให้ทีนะครับที่มาดูคลิปล่าสุด เมื่อวานแตก60 61แล้วก็31นะครับหวังว่าทุกท่านจะถูกหวยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม นี่ หวยมันแค่เป็นสถิตินะครับเป็นแค่สถิตินะครับ ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันนะครับผมความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอนะครับด้วยความเคารพครับความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอนะครับขอบคุณที่เป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนให้กันนานๆนะครับผม ดูแลสุขภาพดีๆเด้อ ความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ข้าง